สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะฮะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเนาะ เรามาเยี่ยมเราลูกค้าเก่าที่สั่งเป็ดไข่จากเราไปแล้วนะครับ อันนี้เป็ดบนรถเนี่ยไม่ได้มาส่งที่เราเขานะ เดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้ดู ก็คือเป็ดไข่เขามีปัญหานะครับ ว่ามันขาอ่อนมันเจ็บขา เราก็เลยผ่านมาพอดี เราก็เลยผ่านมาส่งที่วาปีปทุมพอดี เราก็เลยแวะเข้าดูนะครับ อันนี้เป็นคอกเลี้ยงของพี่เขานะครับ เลี้ยงน่าจะสองร้อยตัวเนาะสองร้อยตัว แล้วก็มีวัวมีอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็จะมาเข้ามาดูเป็ดของเขาว่ามันมีปัญหากันยังไงนะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ อันนี้ก็จะร่วมพูดคุยอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับแนะนำลูกค้าว่าไม่ให้กินน้ำไม่ให้กินน้ำในบ่อนะฮะว่าเป็ดมันขาอ่อนมันเป็นเพราะว่ามันกินน้ำขับถ่ายของตัวเองนะครับ กินน้ำกินน้ำสกปรกนะนี่ฮะเห็นไหมนะอยู่ในบ่อเนี่ยก็คือในบ่อเนี้ยเป็ดกินน้ำอย่างนี้เขาไม่ได้มีล้างน้ำให้เป็ดนะครับ ก็เลยเมื่อกี้แนะนำให้ไปแล้ว แต่ไม่ได้บันทึกเสียงไม่รู้ว่าไม่ได้บันทึกวิดีโอไว้ตอนที่สนทนากันนะครับ เนื่องจากว่า เจ้าของฟาร์มไม่สะดวกให้บันทึกวิดีโอนะฮะก็เลย ก็เลยตัดภาพไป วิธีแก้ไขปัญหาก็คือ ผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าใช้น้ำประปาให้ให้เป็ดกินนะครับ ก็คือต่อน้ำประปาจากคอกวัวตรงนี้ จากคอกวัวตรงนี้ ลงไปที่คอกเป็ด แล้วก็เปิดน้ำให้กิน ไม่ให้ คือให้มีน้ำกินต่างหาก แต่ตอนนี้คือหมายถึงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ว่าเป็ดขาอ่อน เป็ดขาลาก เป็ดเป็นท้องเสียเนี่ยก็คือเขาไม่ได้ให้กินน้ำเลยนะ คือเขาเทอาหารที่บนบก แล้วก็มันก็กินอาหารแล้วก็วิ่งลงมากินน้ำมันถึงท้องเสีย เพราะว่าในน้ำมันมีเชื้อโรคเนาะ แล้วก็ผมก็แนะนำให้สาด อี เอ็ม เอาจุลินทรีย์สายพันธุ์ใดๆก็ได้ มาสาดลงไปในน้ำเนี่ยสักอาทิตย์ละครั้งนะครับ มาเติมลงไป เพื่อให้มีจุลินทรีย์อยู่อยู่ในน้ำนะฮะก็คอกนี้ก็จบอย่างรวดเร็วนะครับ คุยกันประมาณ สามสี่ นาทีนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องไปส่งเป็ดไข่ต่อแล้วนะครับ ที่อำเภอโกสุมพิสัย แล้วก็ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเสลภูมิก็จบอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากเลี้ยงเป็ดไข่ไก่ไข่ เรามีบริการส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรเลยนะครับ เบอร์โทรในคลิปเลยก็ได้ฮะ เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ โทรเข้ามาเน้นโทรนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยขับรถ ผมขับรถทุกวัน ขับรถ ให้ว่าเกือบทุกวันนะครับ ไม่ไม่สะดวกตอบแชท แล้วก็ไม่สะดวกตอบคอมเมนต์ ให้โทรมาเลยนะครับ สงสัยอะไรอยากจะสอบถามราคา อยากจะสอบถามปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดไข่ไก่ไข่ สอบถามได้นะครับ ก็คือโทรเข้ามานะ เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะฮะ เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ